อ่าสวัสดีครับผมคือ World Gamer นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition ออนไลน์นะครับ วันนี้ครับ Domo Gamer
สวัสดีค่ะ
อ่าก็คือเล่นในโลกของ Domo Gamer นะครับ ก็
เด
<laughs> ทำอะไรเนี่ย
เดเดน
ขอของไงไม่ไม่ไม่มีของขอ
เดเดน เข้ามาในบ้านกันค่ะ
ขอของขอของ โอเค
มาอยู่ในหีบนี้ก่อนนะ
ขอของหน่อย
เอาดาบสามค้อนที่ขุดสามนะคะ
เอาดาบเดียวพอ ต้องการดาบ
ดาบ อย่างเดียว
ดาบเดียว
อย่างเดียว
โอเค แค่อย่างเดียว
โอเค
ดาบดาบโยนมาโยนมา
ดาบแค่ไม้เดียว
ดาบอันเดียว ดาบหินนะโอเค thank you teacher อ่า แบบวันนี้ เราก็จะไปทำอะไรดี
หมดไม่มีไม่มีก๊อกสองนะพี่จ๋า
โอเค เออ ไปไหนดีนี่ช่องเลยเนี่ย
วอวอ
นี่ช่องอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโกโก้ อ่ะเราเอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เข้าไม่ได้ โอ้โห ทำไว้ทำเพื่ออ้าว
มันอยู่ข้างบน
โดม domo gamer อยู่ไหนนั่นน่ะ
ไปแล้ว
ไปไหนอะ
ไปหาของ
อยู่ไหนอะ
อยู่แน่
อยู่ไหน มองไม่เห็นเลย อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอเคโอเคโอ้ย
คุณ โบเกมเมอร์นะคะ คุณโบเกมเมอร์มีป้ายมาให้สามป้าย
อะไร เอาทำไมทางนี้มันตันน่ะ โอ้โห
ก็มีทางนี้อีกไม่ยอมมาหาฉันเอง
ทางไหนอะ ทางไหน
คุณโบ เกมเมอร์คะ มี domo gamer อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยใครทำเนี่ย ก็ทำเองเนี่ย
หนูไม่ไม่ได้ทำมันขึ้นมาเอง
เนี่ยตลก ตลก ตลกใหญ่ละ อะไรเนี่ยอ้าวมีของ World Gamer ด้วยเองนี่ก็ต้องเข้าไปซะหน่อยแหละ
เข้าคนละหลุมนะ มีหลุมหนึ่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีหลุมอะไรเยอะแยะเลย มันคืออะไรอ่ะ
คือทาง คือทางที่จะไปสู่สวรรค์
สวรรค์โอ้
ภูมิ
โห
อะไร
โตไปนี่ตายเลยนะ เลยละเราสรุปเราแค่เดินมาแค่ป่วนใช่ไหมเนี่ย
บึ้ม
เอ้ยเราเรา อ่ะเราก็จะมาคืนนี้วันนี้เราก็จะมา
คุณวอลอยู่ไหน คุณวอลเกมเมอร์
อ่า
คุณวอลเกมเมอร์ไม่ต้องไปบ้านไปตะลุยผีกันต่อ
อ่าเราก็จะมาฆ่าผีนะครับ เราจะไม่นอนกัน
ผีไม่มีให้คุณหรอกนะ
ก็รอกลางคืนสิครับ
กลางคืนฉันจะนอน
ไอ้อ้าเลือดลดไม่เป็นไรเฮ้ยไก่ ไก่ตีไก่นี่ครับ นี่คือการตีไก่ ไก่ตาย
ไก่อยู่ข้างไก่อยู่ข้างหลังคุณไม่เก็บ
อ้าว
เก็บเอง
ก็อ้าวโหดู จบเลยจบเลย
คุณ วอลเกมเมอร์คะ
ครับ เฮ้ยตรงนี้ดอกไม้สีสันสดใส
เก็บไปแล้วดอกหนึ่งไม่ต้องเก็บแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
จะมืดแล้วค่ะ
ไม่กลัวก็เราจะล่าท้าซอมบี้ไงน้องหมูน้องหมู เราจะอยู่ให้ถึงกลางคืนนะครับ
คุณคุณ
นะครับ แล้วก็จะมา
วอลเกมเมอร์คะ
ล่าท้าผีดีป่ะ เอ้ยเก็บนั่นแน่เก็บทันโอ้โห
ได้นั้นไม่ต้องเข้าบ้าน
เอ้ยเข้าได้
อยู่ไหน
ตีวัวก่อนแป๊บนึง
โอ้ยจะตีทำไม
นี่ไงวัวน้อง
ฆ่าตัดตัดฆ่าสัตว์ตัดชีวิตกินไก่
เอ้ยน้องหมูน้องหมู
ไม่ต้องเอาไก่หนูนะ
โอเคโอเคกลับบ้านเถอะกลับบ้านมืดแล้วมืดแล้ว
จะนอนเหรอ
นอนเด็กก็จะล่าท้าซอมบี้ซะหน่อยเปลี่ยนใจ
โอ้ใจเร็วๆ
อ่ะ มา
ใจนี้มีเธอ
นั่นแน่คำมีด คำคม <laughs> เฮ้ยกลับบ้านมืดแล้ว
ใจนี้มีแต่เธอนะคะ
เร็ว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 
คุณไปเถอะว้าว
นะครับเร็วเร็วอ้าย เฮ้ยเฮ้ยอย่าแซงหน้าเด็กโอ้อะไรนะจบเลยจบเลยจบเลยไอ้ดันทำไมเนี่ย
อยู่ไหน
อยู่ข้างหลังเนี่ย
ตุ๊ตู่
เออเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเอ้ยนอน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 
นู่นนะจากไหนก่อน
โอ้อะไรมือ
คุณ โวเกมเมอร์
เนี่ยเราจะมาดูการนอนนอนแล้วถือดาบ
นอน
อ่ะก็ก็นอนก่อนดินอนไป
นอนสิคุณ คุณนอนนอนพร้อมกัน
สามสองหนึ่งจึ๊บนั่นนะเอ้ยเราก็จะมาดูก่อนนะครับ
คุณโวเกม คุณ
โอเคนอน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 
คุณโวเกมเมอร์
ก็ต้องรอเช้านะครับ
รอนาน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 
โอ้โหนานมากเลยอ่าของไม่เอาอ่ะ
ไหน
อ่ะเนี่ยอ่ะให้อ่ะ คิดซะว่ามาช่วยหาของกันเลยกันนะ
ไปด้วย
อ่ะ
เร็วๆ
โยนของไปให้เราเพียบเลยนะข้างหลังอ่ะ
ไหนจ้าเอ๋
โอเค
มีแค่นี้
ไป
โอ้
เราจะไปล่า
กระจอก
ล่าสัตว์ เป็นเรื่อง
คุณจะได้ ที เอ็น ที แล้วนะ
เฮ้ยเอามาเอามาผมชอบไอ้เรื่องระเบิดระเบิด
มีแค่สี่อัน
นี่ไงนั่นไงตัวทีเอ้ยแป๊บนึง รู้สึกเราจะเห็น ตัวอะไรมืดๆโอ้ยโอ้ยจุกจุกจุก
ไหน ไหนคุณ
นี่ไง
มืดมืดไหน
นี่ไงมืดมืดอ้าวตายก่อนแล้วโอ้ยเดี๋ยวจะมาดูตัวมืดมืดซะหน่อย
ใครเหรอ
นี่ไงพี่แป๊บนึงรู้สึกเมื่อกี้มันจะเห็น creeper บนยอดเขา รู้สึกโอ้ยโอ้ยใครตีเนี่ย
ไม่ตี
แน่ใจ
ไอ้เล่
อ้าว
ดาบไม่ได้ลดสักนิดหนึ่งเลย
อ้าวแล้วใครตีวะเนี่ย Enderman โอ้โหตีแทบตาย อะไรวะ
คุณโวเกมเมอร์คะ
ครับ จะตายแล้วไงคือประเด็นคือจะตายแล้วไง
ไปกินนี่นี่ เดี๋ยวตัดคอทิ้งเลยไงคอ
เอ้ยบ้านอยู่ไหนอ่ะอ๋อผมมองไกลๆ
บ้าน บ้านอยู่ยอดสูงใครๆก็เห็น
มีเหมืองให้ลงไหมอยากจะลงเหมืองมากเลย
ไม่มีอ่ะขุดหาเอาเอง
โอ้อะไรอยู่นี้
ไม่ได้ขุดหา
นี่ไง creeper อยู่ข้างบนยอดสูงนู่นน่ะเห็นปะ
ตกลงมาตาย
creeper
เอ๊ะ
creeper ลงมานี่มามาแน่ ดูมันไม่ลงมันไม่ลงอุ้ย
คุณ
เมื่อกี้ไปดูโปรแกรม
โอเคมา
ฮะ
อยู่ไหน
อยู่นี่ไง
สุขสบายไหม
รู้สึกอายุเรามาสองวันแล้วเอ้ยเจออะไรดำๆไอ้นี่หลุมอะไรน่ะใครเอาหินมาวางอะไรน่ะ
อืมขุดขุดถ่านหิน
มีที่ขุดไหมขอที่ขุดอันหนึ่งหน่อย
อืมแป๊บหนึ่งไปที่บ้านก่อน
อ๋อ
ไปที่บ้านดิ
โอเคโอเคโอเค
ตามมานี่ขึ้นมานี่เจ้าของบ้านลงไป
อ๋อแน่
ลงไป มีทางลัดให้ขึ้นไม่ยอมขึ้น
อ๋อ ทางนี้ลืมไป
ทางนี้เอ้า
โอ้ยขึ้นไปซิ
ก็คุณดันฉันมาเนี่ย
โอเคโอเค
ลงไป
โอเคโอเคโอเคอ่าขึ้นทีละคนใจเย็น
คุณวัวอะไรนะวัวบ้าบอคอแตก
ๆลูกวัวลูกวัว
หาเอาเองมีอยู่สองสามหีบ
อ้าว อ่ะมีของให้อ่ะโยนให้ไปแล้วทำหนึ่งเดี๋ยวโยนให้
อืม เห็นเป็นซันต้าคลอสเหรอเนี่ย
อ้าวเอาของให้ก็ไม่เอาอ่ะนั่นไม่โยนให้ก็ได้
ไม่เอา
อ่ะขอที่ขุดอันหนึ่งนะในหีบเอาไปแล้วนะนี่นะ
ไม่ ไหน
นี่
คุณ World Gamer ค่ะ
นี่นะโอเค
ไปเลย มีที่คุณต้องใส่ห้า
ผมก็จะรู้นะโอ้ยจะตายแล้วเนี่ย
ก็กินอาหารสิคะ
เฮ้ยเฮ้ย
คุณ
ทำเป็นดินน่ะ
เนาะ
คือขุดไว้ทำเพื่อ
เออ
โอ้ ขุดไว้ทำเพื่อ
คุณ ขุดไปอย่างนั้น
ทำเพื่อ
ตรงนี้คุณรู้ไหมตอนแรกๆมันก็ดีๆอยู่
ตรงไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดินมาดิเดินมาดิ
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เดินมาดิมืดไม่สนิท
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยเข้าไปลึกเลยอ่าเข้าไปลึกยังอ่ะ อุ้ยมืดมืดมืดจริงเพราะเดี๋ยวซอมบี้เกิดเดี๋ยวจะบรรลัย
บรรลัยหมาเลยแหละ
โอเค
คุณ ตอนคุณไม่มานะ
หืม
ฉันเล่นเล่นเล่นเสร็จ
ก็รู้แล้วว่า
สเกลตันมา
ทำไมครับ skeleton มาไหน
มาในบ้าน
เฮ้ยเราเป็นไงครับผล
ก็ เกือบตาย
เอาเกือบตาย
แค่สัน
ฮะ
แค่สัน
แค่สั่นอ๋อ
ยิง skeleton ยิงเจ็บ
เจ็บสิก็มันยิงธนู
เอ้าทำไมเรายิงถนนแล้วมันเจ็บอ่ะ
มันก็เจ็บแต่มันเจ็บน้อย
คุณวอลเกมเมอร์
<laughs> มันเป็นผี แล้วจะตามมาทำไมเนี่ย
จะตามอ่ะเป็นเจ้าของมอนอ่ะ
อ๋อโอเค
มันตามมานี่ มีของลับไม่เอาใช่ไหม
ใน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 ของเราเราชอบ
ตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่
โอเคโอเคเราจะตามเขานะครับ
ระวังหลงทางไปนะหนูหนูนำทางถูกแล้ว
โอเค
ตามมายัง
ตามมาแล้วเห็นไม่เห็นเหรอไหนก็ตามติดเลยนะ
อืม ไปตัดไม้ไป
กลับละ
<laughs> ตัดไม้อ้าวลงคลองอย่างเงี้ย
เออรู้สึกช่วงนี้ร้อนว่ายน้ำเล่นดีกว่า โอ้
คุณ
มาอุ้ยน้ำลึกน้ำลึก น้ำลึกเยอะ เออเอออย่าตายอ่ะ นะครับโอเค
คุณ
หืม
ไป
ไปไหน
ไปตัดไม้
ไม่ตัด
จะตัดจะ
ไม่ใช่ฝ่ายแรงงานน่ะ
น่าฉันตัดเองก็ได้ไม่
เออนั่นแหละ
ไม่พาไปสึกไม่ไม่พาไปหาของลึกลับแล้ว
ไม่ไปแล้ว อ๋ออ๋อก็คือ
แบตหมด
แบตจะหมดนะครับ
อยู่ไหน ฮัลโหล
domo gamer ก็แบตก็ใกล้จะหมดแล้วก็ต้องรีบชาร์จนะแล้วอยู่ไหนเนี่ยบ้านหาย
อยู่ต้น
เฮ้ย หลง
ทางได้
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้รอดิ
เจอแล้วเจอแล้ว
เจ้าของบ้านไม่เคยรอเนาะ
เราจะ
คุณ World Gamer คือ
domo gamer อยู่ไหนน่ะ
อยู่หลุม
หลุมไหน
หลุมนี้
หลุมเนี้ยแล้วหลุมไหนล่ะ
ก็หลุมเนี้ยไม่เห็นหรอยังเห็นคุณเลย
ไม่ ไหนอะ
เดินติ๊กตักตักตักติ๊กตักติ๊กตัก
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว แล้วหนึ่งแล้วมันจะขึ้นบ้านไง อ๋ออ๋อต้น
รู้มีทาง
อันหนึ่ง เอ้ยทางทางมันเป็นอย่างไง
ก็ฉันตัดไว้เองอะดู
ตัดทำไม โอ้โห
คนไปหาเหมืองแล้วอ้าวเปิดบ้านอีก คุณ คุณคุณจ๋า
ครับ อยู่ข้างหลัง
อยู่ไหน
อยู่นี่เฮ้ย
ตามเหมือนกันเนาะ
อืมหน้าตาเหมือนกันครับ
ใครจะไป
เอาของเก็บ
ใครจะไป
ของเก็บ นะครับ
เดี๋ยวจะย้ายบ้านนะ
โอเค
ขี้เกียจ
อ่า ชาร์จแบตสิชาร์จแบตสิเอาของเก็บไว้ในหีบให้หมดแล้วนะ
ไม่เก็บ เหลือแต่ดาบ
อืม
เพราะมีแต่ดินสองก้อน
มาเดี๋ยวก็ฆ่าทิ้งเลย
ดีมีดาบทั้งหกมีดาบทั้งสามอัน
ฆ่าทิ้งแล้ว
เฮ้ย
เอออย่าอย่าตีอย่าตีกลับอย่าตีกลับ
สอง สองทาง
อย่าอย่าเออตายเลยเว้ย ไม่เกิดบนบ้าน โอเคนะครับอ่ะก็ต้องตัดคลิปแล้วแหละโอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
คลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย